สวัสดีครับสามยอดอุดรธานีครับ วันนี้เรามาส่งเครื่องสีรุ่น แซมแปดพัท โฟร์ อิน วัน นะครับ ที่บ้านน้ำลอดนะครับ อ่าตอนนี้กำลังสอนลูกค้าใช้งานเครื่องนะครับ ก็ลูกค้ากำลังใช้งานเครื่องอยู่ ครับ ก็ มาดูการสีกันเนาะมาดูเม็ดข้าวกันครับ เครื่องรุ่นนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ติดตั้งฟรีถึงบ้าน พร้อมแนะนำการใช้งานนะครับ ก็ถ้าระบบไฟอ่ะอันนี้ลูกค้ามี บอกว่าอยู่ข้างหน้ามีโรงสีข้าวใหญ่นะครับ เพราะว่าตัวนั้นเขามีตัวดึงไฟนะครับ จังหวะที่เขาทำงานนะครับ เครื่อง เครื่องจะไฟอ่อนมาก ครับ อันนี้คือเช็ดยากนะครับ ก็ถ้าระบบไฟไม่ถึงอย่างนี้ผมผมก็จะสอนลูกค้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้เข้าใจเครื่องแล้วก็ ต่อไฟให้ใหม่ เนาะ ก็ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง นะครับ หรือว่าจะไปดูที่หน้าร้านการสีจริงนะครับ เอาข้าวไปทดสอบ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านเชียงยืน ตำบลเชียงยืน อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ชอบรุ่นไหนก็ไปเลือกดูที่ร้านนะครับ เยอะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดจะให้ไปส่ง ที่บ้านเลยเหมือนลูกค้าท่านนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ทางนี้ผมมาซ่อมบ่อยเนาะ พอเพิ่นมั่นใจแล้วผมก็แนะนำรุ่นนี้นะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของสามยอดอุดรธานีด้วยนะครับ สวัสดีครับ